จะเป็นระบบคนเข้า
สวัสดีค่ะพี่น้อง มาพอกันอีกแล้วเลยจ้า มา มื้อนี้ตำมะฮุ่งสูตรเด็ดเลยพี่น้องพุ่นน่ะ ส่งโคกเลยตำมะฮุ่งกันเลยพี่น้อง ส้มตำส้มตำพุ่นน่ะ
มีอยู่คนมาก็เธอเหลืองมา ตัวน้ำมากระเปียกมา
ถูกใจ
บาท
ฉันบอกว่าใส่
ไม่หรอก อะไรนี่เพชรเลยไหม ชิมเลยนี่ ไม่ได้กินน้ำเลย
เอาไปยังห้ามหรอ
ใส่ตรงไม่ไหน เอาเส้นลงหน่อย ซุปน้ำหวาน แซ่บค่ะ ตำมะม่วงร้อน
มันบอกว่าเดี๋ยวพอละฮะ
มันสิยั่วบ่ได้ พูดว่ามะฮุ่งเด้อพี่น้องพุ่นน่ะโคกบักใหญ่ กินเบิดบ้านพี่น้อง มันแดกบ่พอได้หั่นบัดนี้
โอ้ยใส่แกให้มันใส่โอ้ ข้าวลุกไม่ ข้าวลุกไม่มีแต่เล็กแต่ดำโอ้ยเนาะให้มันใส่
ใส่ไปเมื่อวานนี้จะได้นอก
ไง คือว่าดังเลยกูก็ว่าดังใส่ตัว ดังเลย มึงดังกูก็ดังขึ้นตัว
ซิ่งเหรอ ขาวแบบเมาปั๊มมันเออมันจะเบียดเด็กเบียดแต่
จานเข้ามาเนี่ย น้อย
พ่อแม่ประเด็กไม่พออยู่เนาะ
ซิมเบิ่งก่อน เป็นจะได้ สุดยอดเพิ่นว่าพี่น้องแซ่บ
เนี่ย อันนี้มันหวาน
นี่ล่ะพอดี
โอเคมันหลาย
เผ็ดเผ็ดหลาย เผ็ดหลายกินยาก
อันนี้ก็เผ็ด โอ้ค่ะค่ะค่ะใส่ถุงเอาถุงมาไหม
นั่นน่าใส่กะละมังขาวนะ กะละมังขาว เทใส่กะละมังขาวเขาออกไปเลย
เอาดีกว่า
นะนะ อืม ว่า ใส่พวกนี้ เมื่อไหร่มาหัวมา
รู้ไหมตะกูเสียงดัง
ตำครกใหญ่สากใหญ่
เก็บค่าน้ำเนี่ย สัก
มาน้ำมาแล้วครับ ของเฮาเอาไปแลกละ เอาไปได้ไหม
เอาบอกมาเก็บค่าน้ำให้เราให้เรา เราอยู่นี่เก็บค่าน้ำให้เรา
ผู้ใด แซ่บปะ เลิศเอาออกมาเบิดโคกรถ
อะไรเตี้ยนั่นนะ
เอาออกไปพุ่นเบิดโคกเลยสิตามอีกออก
บ่แล้ว เอามาเมียน
เอาเลยไหม
เอาทำเนี่ยเอาทำให้เนี่ย
โจมเอาเลยไหม
เอาไปเฮ็ดหยัง
เสียค่าน้ำ
น้ำอยู่ไส ฮะ น้ำหยัง
ของเฮาเอาไปแลกเรา
เออ
น้ำไส
น้ำ
กิน พอ
เชื่อไหมเอาใช่ป่ะแซ่บแซ่บแล้วเนาะ
เดือตัวเลย
ไม่หรอ
ไปแล้ว
ไม่หรอ
เออ บ่อื้อว่ามา
โคตรโพเนาะโคตรโคตรว่าโคกใหญ่พี่น้องมาเด้อมาแซ่บแซ่บพานัวนำกัน
นัวนัว
ลากเป็ดลากเป็ดเอาออกไปเลยมัน
มาโป๊ะมาขา
บัวน้อย ก็จะเอาอย่างกระยม
ได้เวลาแล้วพี่น้องมันนี้ได้เวลาลุยแล้วมาเด้อพี่น้อง
ไปหาเขาที่ตา
มากินน้ำกันพี่น้องแซ่บๆทางผู้ชายเด้อค่ะ เจ้ากระโจมไปพูดเลยแหละมันไปตั้งคุณก็ได้ตัวช่วยไปเลย
เออเอาไปเอาไป
รวมญาติรวมญาติค่ะมื้อนี้พี่น้องหลายคน
แล้วยังแล้วแล้ว
แล้วพี่แล้ว
แล้วที่มาเป็นเจ้าค่ะ
เอาเอ็ดมาเลยเหรอเอ็ด
ถามผู้ใด
นั่งลงเลยไหมล่ะพักกันนั่งลงเลยไหมล่ะ มันเข้าขาเลย ป้าป่าดูมา ป้าป่า ป้าป่าเราลูกก็เอาลูกมาแล้ว
ได้คนได้มุ่นค่ะพี่น้องมื้อนี้ได้มุ่น
ไอ้ ไปเป็นแบบ
เอาหลายไปก็เลยผมต้องใส่ให้คุณทะเลเลยที่หนึ่งเลย
น้อย
ก็มาเบะแม่มาเบะนะ มา
น้ำมันดีน้อยกว่า
มันจะขาย มันจะขาย เอาไม่แน่มา จะขายมาเอาปลาเราก็เรียกหาเรา เมื่อจะขายมันจะขายไอ้น้องเลย
เอ้ยอยากรับว่าสวยไปโอ้ยแต่จะกิน
ตามหน่อยลง
นวดนั่นแต่เอวนะเขาเลยเลย
เอารถเอาเยอะเอา
แซ่บอยู่บ่น้อกินหันน้อ แซ่บอยู่บ่ กินไก่ยังแน่นะ
เอาเลยไหม
แซ่บเพิ่นว่าพี่น้องตำบักหุ่งปิ้งหมู แซ่บไหม
เซลเซล
แซ่บไหม
รถมันจะยืดเป็นแล้ว
คุยเบิ่นมันเล่าอย่างบักอัน เอาไปตัวไปได้เลยเราในพอ จะว่าเป็น
เดี๋ยวไปเองเลย อาบน้ำได้เลย เจ๊ส่งแล้วมาเป็นลูกคำเอ็นไฟเอ้ยเลือกกลับคืนสู่
แซ่บทั้งม่วนทั้งฮาคือเก่าเด้อพี่น้องแซ่บฮาๆขอบคุณที่รับชมคลิปด้วยค่ะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยด้วยค่ะ คลิปนี้ขอลาไปก่อนค่ะ ขอบคุณค่ะ